วันหยุดต้องไป
กินแซลมอนสดที่ฟาร์มแซลมอนค่ะ
High Country Salmon เนี่ย ถ้าขับมาจาก Christchurch ไปสู่ Queenstown ก็คือใช้ทางหลวงหมายเลขแปดนะคะ ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับ Lake Pukaki มีโต๊ะให้นั่งนะคะสำหรับคนที่ซื้อกินที่นี่ แล้วก็มีส่วนไปข้างนอก เราจะเอาไปข้างนอกกัน ก็จะมีทั้งซูชิ มีซาซิมิ ต่างๆ
อ๋อมี
เป็นทารากิ wing แล้วก็แซลมอน
And also um the sushi
on rice ด้วย ชีส roll
sashimi one as well.
ของขึ้นชื่อของนิวซีแลนด์
One sashimi sushi. Yeah, that's it.
สั่งเสร็จแล้วเหรอ มีกาแฟด้วยแล้วก็ไอศครีม มีแซลมอนสดให้เราเลือกซื้อด้วยนะคะ อย่างนี้ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ คือเป็นแบบแช่แข็ง อันนี้ก็เป็นส่วนหาง ก็มีส่วนต่างๆของปลานะคะ มีแบบครึ่งตัวก็มี หรือจะเต็มตัวก็มี อย่างนี้เต็มตัวก็อยู่ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบดอลลาร์ ตัวหนึ่งไม่แพงเลยเนี่ย ก็มีแบบเป็น ลมควัน ทริปพิเศษของเราก็คือสามารถให้อาหารปลาได้ฟรี นี่เลยกำลังจะให้อาหารปลาแล้ว ให้หรือยังเอ่ย ให้ทีเดียวเลย ไหนได้แล้วมาแล้วบ้าง
เราก็ซื้อซาชิมิซูชิ
เท่าไหร่เอ่ย
สิบดอล
โอเค แล้วอะไรอีก
แล้วก็ซาชิมิ
ยี่สิบสองดอลลาร์อันนี้แบบใหญ่สุด
สามสิบ
สามสิบดอลลาร์ โอเค
เออ สดจริงยังมีอะไรก็ไม่รู้
<laughs> โอเค
แล้วก็นั่นแหละมีซอสเสิร์ตอะไรก็ว่าไป
มีซอสแล้วก็วาซาบิให้เนาะ
ดูดีดูนั่นนั่นก็คือบ่อเลี้ยงปลาแซลมอนแต่ละบ่อปุ้งปุ้ง
ก็คือเขาก็เลี้ยงในน้ำธรรมชาติ
ใช
มันคือน้ำที่มาจาก
่
Lake Pukaki หรือว่ามาจาก Mount Cook ปะละลายลงมาปะเป็นกาเซีย
อ่ะฮะ มาจากกาเซียเออมันเป็นน้ำ
ก็คือเป็นน้ำธรรมชาติ
กาเซีย
ก็คือมีผงแป้งอะไรสักอย่างทำให้น้ำเป็นสีฟ้าใช่ไหม แล้วแซลมอนก็คือธรรมชาติมากสดมาก ก็คือไอ้ที่เขาแล่มาให้เรากินนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
แซลมอนที่เราซื้อกันที่ฟาร์มเมื่อกี้กันนะคะ หิวมากๆเลยค่ะ